สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ LoveTarot นะคะ วันนี้เราจะทำ random หัวข้อ เรื่องระหว่างคุณและเขารักของเราจะจบลงอย่างไร เราจะไปถามไพ่กันดูชัดๆเลยนะ ความสัมพันธ์ที่มีความคาราคาซังไม่ชัดเจน นิ่งเงียบไม่มีการพัฒนาอะไรเลยต่อจากนี้คุณและเขาจะเป็นอย่างไรในความสัมพันธ์นี้กันแน่ ขอให้คุณนึกถึงนะเขาคนนั้นคนที่คุณมาถามถึงเพื่อพลังงานจะได้เชื่อมโยงในการเปิดไพ่ขออนุญาตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณเพื่อเปิดพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ ไพ่สามารถด้วยทุกธาตุทุกราศีถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านนะไพ่มันตรงกับคุณคลิปนี้เป็นของคุณ พลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ไลค์แชร์พูดคุยที่น่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะ ไปดูพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ไพ่อยากออก Knight of Pentacles พลังงานของคุณในตอนนี้ตัวคุณเป็นราชินีเก้าเหรียญดูดีมีเสน่ห์เลยค่ะ คุณดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้ว คุณมีความเพียบพร้อมประสบผลสำเร็จในด้านการเงิน แต่ขาดเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นี้แหละ คุณยังรอคอยคนที่ใช่ รอคอยความรักที่ดีที่สุด รอคอยคนที่เขาจะเข้ามาเติมเต็มความสุข ให้คุณถึง10เหรียญเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบไปด้วยกันนั่นแหละนะ ไปดูกันชัดๆเลยนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาที่ผ่านมาหรือในตอนนี้พวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง Eight of Swords มีความอึดอัดใจ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากพูดอยากเคลียร์อึดอั้นตันใจมากๆ บางคนมีอุปสรรคปัญหา มีความกลัววิตกกังวลใจหาทางออกไม่เจอ เหมือนตัวเองต้องจัดการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ด้วยตัวเองเพียงลำพังอยู่ตัวคนเดียว มันไม่สามารถที่จะขยับอะไรได้ทำอะไรไม่ได้มากในตอนนี้ ตัวคุณปิดหูปิดตาดูสิ ไม่กล้าที่จะนำพาตัวเองก้าวเดินออกมาจากจุดจุดนี้My God Ten of Pentacles แต่เป็นไพ่ที่ดีที่สุดเลยนะ มีความสุขความสมหวัง มีความมั่นคงในหน้าที่การงานการเงิน ครอบครัวอีกต่างหาก ทุกสิ่งทุกอย่างมัน perfect มากๆเลยนะ ไพ่10เหรียญขึ้นมา King of Swords ทุกอย่างที่เป็นปัญหากันอยู่ในความสัมพันธ์นี้มันกำลังจะได้รับการแก้ไขจัดการ จากคนคนนี้แหละ คนคนนี้เขาจะเข้ามาเป็นพระเอกขี่ม้าขาวช่วยคุณเขาจะเข้ามาช่วยให้คุณหลุดพ้นจากจุดที่คุณเป็นอยู่ มีความเครียดทุกข์ยากลำบาก มีความที่ อุปสรรคปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามามากมายก็ตามมันกำลังจะได้รับการแก้ไข มันกำลังจะจบสิ้นลงไปจากคุณ คนคนนี้เขามีความเป็นผู้นำที่ดีมีความรอบคอบไม่ว่าจะทำอะไรมีการเตรียมการวางแผนเป็นอย่างดีมากๆแล้วสิ่งนั้นมันต้องประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนเขาจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณ Two of Pentacles เขาอาจจะเคยอยู่ในชีวิตของคุณแล้วแหละ คนคนนี้เขาเคยที่จะไม่สนใจไม่รักคุณนั่นแหละพยายามที่จะลืมพยายามที่จะตัดคุณออกจากชีวิตแล้วด้วยเพราะเขาเป็นคนใจร้อนอารมณ์ร้อนโมโหร้ายปากหนักไม่สนใจความรู้สึกของใครหรอกเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งมีความทะเยอทะยานดิ้นรนทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเองเพื่อให้ตัวเองประสบผลสำเร็จมีชีวิตที่เป็นอยู่ที่ดีนั่นแหละ ถ้าพวกคุณมีปัญหาอุปสรรคทำให้พวกความสัมพันธ์มีประเด็นกันไปความสัมพันธ์ที่มันมีความคาราคาซังนิ่งเงียบๆหายจากกันไปก็ตามต่อจากนี้คนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาหาคุณเขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสเรียนรู้กับคุณอีกครั้งเขาจะกลับมามอบความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงร่ำรวยให้คุณด้วยนะกลับมาครั้งนี้มีความจริงใจหนักแน่นที่จะกลับมาสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงกับคุณ ถ้าความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนมีปัญหามีประเด็นกันพวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันแน่ๆ Temperance เป็นแค่ช่วงเวลาที่พวกคุณหยุดชะงักในความสัมพันธ์พักเบรกกันไปเฉยๆต่างคนต่างมีความรู้สึกผูกพันลึกซึ้ง ยังมีความทรงจำที่ดีต่อกันมากๆอยู่เลยสายสัมพันธ์มันเชื่อมกันเอาไว้อย่างเหนียวแน่นตัดกันไม่ขาดหรอกนะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่จำเป็นจริงๆให้พวกคุณสองคนได้แยกจากกันไปเพื่อให้คุณได้กลับมาอยู่กับตัวเองใช้เวลาที่เหลืออยู่ในตอนนี้กลับมาพัฒนาเยียวยาจิตใจของตัวเองกลับมาปรับ balance จิตใจ เหมือนตัวคุณต้องกลับมารักตัวเองให้เป็นก่อนพัฒนาทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณให้เติบโตความสัมพันธ์ของคุณและเขามันจะต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่ๆพวกคุณจะได้คืนดีกัน กลับมารักกันครั้งนี้จะได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดี ชีวิตคู่ของพวกคุณประสบผลสำเร็จแน่ๆเพราะมันมี10เหรียญขึ้นมายังไงแล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบไปด้วยกันอย่างแน่นอนพวกคุณจะได้คืนดีกันแน่ๆเพราะพวกคุณเป็นคู่กันแหละที่ได้ขอความรู้สึกของคุณในตอนนี้คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณก็ยังมีความรู้สึกดีคุณยังมีความผูกพันมั่นคงหนักแน่นกับคนคนนี้อยู่มากๆคุณก็อยากให้เขากลับมาดูแลใส่ใจทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คู่ควรกับคุณ คุณอยากให้เขากลับมามอบความชัดเจนมั่นคงกับคุณ The Moon คุณก็ยังคิดถึงเขามีความวิตกกังวลใจเรื่องของเขามากๆบางครั้งคุณเป็นห่วงเขาด้วยนะ King of Swords คุณก็มองว่าเขานิ่งเงียบนี่แหละ มีอีโก้ทิฐิค้ำคออยู่มากๆ ยังไม่ที่จะทำอะไรไม่พูดไม่คุยไม่แสดงออกอะไรให้คุณได้รับรู้เลย ว่าเขาจะเอายังไงกับคุณจะเอายังไงในความสัมพันธ์นี้กันแน่ เหมือนคุณรอคอยให้เขาเข้ามาง้อคุณ เขาต้องกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องชัดเจนกับคุณ ถ้ามาแล้วคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับความชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้รับการแก้ไขคุณก็ไม่เอาแล้วเหมือนกัน เพราะในตอนนี้คุณเป็นราชินีเก้าเหรียญแล้วนะ นี่ไง ทุกอย่างทุกสิ่งคุณทำมาเป็นอย่างดีมากๆ คุณเอาอกเอาใจคอยดูแลเป็นห่วงเป็นใยเขา คุณเป็นคนรักที่ดีที่สุดแล้ว ในตอนนี้คุณไม่ทำอะไรแล้วจริงๆด้วย มันเป็นความรักที่ยังตัดไม่ขาด ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณผิดหวังมีความเศร้าเสียใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตคู่ของพวกคุณทำให้พวกคุณมีประเด็นกันจบกันไปก็ตาม แต่คุณไม่สามารถที่จะลืมเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาได้เลย พวกคุณสองคนน่าจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันนี่แหละ ยอมกันไม่ค่อยได้เข้ากันไม่ค่อยได้ ทำอะไรแล้วมีอุปสรรคปัญหาในความสัมพันธ์ มีความหนักใจอึดอัดใจมากๆ ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันต้องได้รับการแก้ไขจัดการพูดคุยเคลียร์ใจกันนั่นแหละ ไม่ว่ายังไงแล้ว คุณก็ยังคิดถึงเขา คุณก็ยังคิดว่าสักวันคนคนนี้เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่ตื่นรู้ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่เติบโตมีวุฒิภาวะที่ดี ยังไงคุณสามารถรอคอยให้อภัยเขาได้อยู่เสมอ เพราะคุณก็ยังรักเขามากมาย เขาก็ยังคือความสุขสมหวังของคุณ นี่ไง อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้รับการแก้ไขจากโชคชะตา พวกคุณเป็นคู่กันนะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาที่มันตายไปแล้วมีอุปสรรคปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างให้พวกคุณจัดการแก้ไขก็ตาม มีความจำเป็นที่ให้พวกคุณได้ยุติความสัมพันธ์กันไปเพื่อไปตื่นรู้ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้สูงจริงๆ ความสัมพันธ์ต่อจากนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าพวกคุณสองคนคือเนื้อคู่กัน คือคู่ที่มีบางสิ่งบางอย่างต้องกลับมาชดใช้คืนให้กันก่อน เมื่อถึงเวลาที่ใช่เมื่อผ่านบททดสอบที่หนักหน่วงมาได้แล้ว มันถึงเวลาที่พวกคุณกำลังจะกลับมาอยู่เคียงข้างกันกำลังจะกลับมารื้อฟื้นความทรงจำที่ดีต่อกัน ไม่ว่ายังไงแล้วเนี่ย คุณรับรู้ได้ด้วยว่าเขาคือเนื้อคู่ของคุณ คุณสามารถรอคอยเขาได้อยู่เสมอ แล้วก็สามารถให้อภัยคนคนนี้ได้ ไม่ว่าเขาทำอะไรให้คุณผิดหวังเสียใจก็ตาม คุณสามารถให้อภัยคนคนนี้โดยไม่มีข้อแม้ใดๆด้วย คุณรักไร้เงื่อนไขได้ด้วยทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องคุ้มค่ากับการรอคอยของคุณ มันต้องคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณเสียไปอย่างแน่นอน ธิดาขอความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณด้วยนะ ในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารักคุณสิ ในตอนนี้มีความปรารถนามีความต้องการคุณมากๆ เขาอยากกลับมาขอโอกาสเรียนรู้เริ่มต้นกับคุณอีกครั้ง เขารักคุณมากมายรักคุณเพียงคนเดียวคุณคือ The World ของเขาคุณคือที่หนึ่งในดวงใจของเขาไปแล้ว The Fool เขากำลังได้รับอิสรภาพจากจุดที่เขาเป็นในตอนนี้ไม่ว่าเขากำลังมีอุปสรรคปัญหาเรื่องราวอะไรก็ตามเขากำลังจัดการเคลียร์จบเขาจะกลับมาหาคุณเขาจะกลับมาสู้เพื่อที่จะมีคุณให้ได้ไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคปัญหาอะไรไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาอะไรด้วยมีความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะกลับมายื่นถ้วยความรักมอบให้กับคุณ เขาอยากเริ่มต้นกับคุณแล้วเขาจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆโอ้เขาอยากดูแลคุณด้วยนะ The Emperor ขึ้นมาคนคนนี้ คุณได้ครอบครองหัวใจเขาทั้งหมดแล้วแหละเขาไม่สามารถที่จะไปรักใครได้ถึงแม้ที่ผ่านมาเขาเคยลองไปเรียนรู้ใครมาก็ตามไม่มีใครเหมือนคุณคุณเพียงคนเดียวที่เขาจะสามารถรักได้สุดหัวใจ ทั้งหมดหัวใจคุณได้ครอบครองของเขาเพียงคนเดียวคนคนนี้เขาจะกลับมาทำแต่สิ่งที่ดีๆเพื่อคุณเขาจะกลับมาดูแลปกป้องคุ้มครองคุณให้ดีที่สุด เพราะคุณสองคนมีความผูกพันกันมากๆนะ เขาจะกลับมาง้อขอโอกาสคุณในตอนนี้เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นที่ผ่านมาคนคนนี้เขาทำให้คุณมีความผิดหวังเสียใจอึดอัดใจมีปัญหาเข้ามาให้คุณได้เครียดคิดมากคิดเยอะก็ตามในตอนนี้เขาพยายามแก้ไขจัดการมันกำลังจะจบสิ้นลงแล้วแหละทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหาอุปสรรคในชีวิตคู่ของพวกคุณมันจะได้รับการแก้ไขมันจะได้รับการเคลียร์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นพวกคุณสองคนน่าจะให้พื้นที่กันและกันไปแล้วนั่นแหละนะหรือว่าเคยวางแผนเตรียมการที่จะสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงแต่มันมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างจำเป็นต้องหยุดชะงักความสัมพันธ์กันไปแยกจากกันไปไม่สามารถที่จะไปต่อด้วยกันได้เป็นช่วงเวลาที่พวกคุณพักเบรกกันนี่แหละ ที่ผ่านมาเขายังไม่สามารถที่จะมีครอบครัวที่มั่นคงได้ไงเขายังเป็นเด็กน้อยเอาแต่ใจตัวเองอยู่ชอบเรียนรู้ไปทั่วหาประสบการณ์ไปเรื่อย นั่นแหละในตอนนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นคนที่ดีขึ้นมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นสามารถ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณอยู่อย่างสุขสบายได้ด้วยแหละตอนนี้ประสบผลสำเร็จในชีวิตมากเขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะอยู่เคียงข้างคุณให้ได้เขารักคุณมากมายรักคุณเพียงคนเดียวไม่ว่ายังไงแล้วเขาจะกลับเข้ามาเริ่มต้นเรียนรู้กับคุณอีกครั้งกลับมาครั้งเนี้ย มีความชัดเจนมั่นคงหนักแน่นกับคุณมากๆเขาจะเข้ามามอบความรักอยู่เคียงข้างคุณเขาจะกลับมาทำแต่สิ่งที่ดีๆเพื่อคุณ คุณจะถูกรักถูกดูแลเอาอกเอาใจเป็นอย่างดีมากๆทั้งหมดนี้คือเรื่องราวระหว่างคุณและเขา ในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหรือในตอนนี้เราจะไปดูกันชัดๆสิว่าต่อจากนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขามันจะจบลงอย่างไรแล้วมีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางไหนคะ ธิดาขอชัดๆเลยนะคะ พวกคุณเป็นคนที่ใช่ของกันและกันตรงไทยตรงสเปคตามที่ปรารถนา โอ้ดูสิทุกคน พวกคุณจะได้กลับมาพูดคุยแต่งงานสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกัน ต่อจากนี้ความสัมพันธ์มันจะมีความชัดเจนแนวโน้มไปถึงขั้นแต่งงานของคู่อยู่เคียงข้างไม่จากกันไป เพราะเขาคือคู่ชีวิตของคุณนี่แหละ เขาคือเนื้อคู่ของคุณนั่นเอง โอ้ย Ten of Cups ทุกคนไพ่ขึ้นมาดีงามมากๆ พวกคุณจะได้กลับมาแต่งงานเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบมีลูกที่น่ารักด้วยกันแน่ๆ ที่ผ่านมาน่าจะมีอุปสรรคในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นี่แหละ เพราะคนคนนี้เขามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาให้เขาได้เลือกได้ตัดสินใจหลายทาง แต่ในตอนนี้เขาชัดเจนต่อหัวใจตัวเองมากๆแล้วแหละ เขาจะกลับมาทำให้ครอบครัวของเขามีความอบอุ่นสมบูรณ์แบบ เป็นครอบครัวที่มีแต่ความสุขสนุกสนานร่าเริงเบิกบานใจไปด้วยกัน เรื่องราว toxic ไม่เอาแล้ว เขาชัดเจนต่อหัวใจตัวเองมากๆแล้วแหละ เขาจะเข้ามาปกป้องดูแลคุณให้ดีที่สุด คนคนนี้เขาไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยที่จะแสดงออกทางความรักให้คุณได้รับรู้ เป็นคนตรงๆ บางทีอารมณ์ร้อนต่างหาก ง้อคนไม่เป็นอ่ะ ถืออีโก้หนักทิฐิสูงมากๆ แต่เขาจะกลับมาลดอัตราตัวตนที่จะกลับมาง้อขอโอกาส เพื่อที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ เขาจะกลับเข้ามาครอบครองทั้งตัวและหัวใจคุณ เขาจะกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกับคุณ Seven of Pentacles มันคุ้มค่ากับการรอคอยอย่างมากเลยนะ ความสัมพันธ์เนี้ย เมื่อถึงเวลาที่ใช่แล้วพวกคุณผ่านบททดสอบด้วยกันมาได้แล้วอ่ะ มันจะมีแต่เรื่องราวที่ดีเข้ามาแล้วแหละ ความสุขสมหวังจะเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของพวกคุณ เนี่ย The Emperor ขึ้นมาอีกแล้ว คนคนนี้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆแล้ว เขาจะเข้ามาอุปถัมภ์คุณ เขาจะเข้ามามอบความมั่นคงหนักแน่นจริงใจซื่อสัตย์ภักดีกับคุณเพียงคนเดียว เขารักคุณมากมาย เขาจะเข้ามาทุ่มให้คุณทั้งตัวและหัวใจเลยแหละนะ The Sun เพราะคุณคือความสุขคุณคือแสงสว่างในชีวิตของเขา เขาจะกลับมาเริ่มต้นเรียนรู้กับคุณอีกครั้ง จะมีการเปลี่ยนแปลงพวกคุณจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ที่ดีกว่า มีแต่ความสนุกสนานร่าเริงเบิกบานใจสดใสไปด้วยกันแล้ว เรื่องราวเครียดเรื่องราวที่เป็น toxic มีประเด็นกันมันกำลังจะจบสิ้นลงทั้งหมดแล้วแหละ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอน The Hermit คนคนนี้เป็นคนมีบุญบารมีมีความรู้เก่าแก่ติดตัวมาเขามีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากๆหรือไม่ตัวคุณนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตของพวกคุณสองคนมาเพื่อให้พวกคุณได้ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้สูง พวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันนั่นแหละคนรักเก่าเพื่อนสมัยเรียนหรือว่า รักต่างวัยของคุณพวกคุณมีปัญหามีอุปสรรคมีประเด็นอะไรในความสัมพันธ์กันก็ตามต่อจากนี้พวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันพวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างครองคู่ จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ที่สวยงามมากๆการกลับมาครั้งนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของพวกคุณอย่างแน่นอนจริงๆนั่นแหละนะ ไม่ว่ายังไงแล้วบางคนเป็นคู่ตั้งแต่อดีตชาติที่พวกคุณจะวนกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างครองคู่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบไปด้วยกันนั่นเอง ทัววานคนคนนี้พวกคุณน่าจะอยู่ห่างไกลกันจริงๆนั่นแหละต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนได้เลยนะเขาเตรียมการวางแผนที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณเขานับวันเวลารอคอยที่จะกลับมาพบมาเจอคุณเขาจะกลับมาทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อคุณคุณคือคนที่เขาปรารถนาคนที่เขาต้องการที่จะกลับมาสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันเขาอยากมีลูกที่น่ารักกับคุณจริงๆนั่นแหละพวกคุณจะได้กลับมาเรียนรู้เริ่มต้นกันและกันอีกครั้งกลับมาครั้งนี้จะมีแต่แสงสว่างในชีวิตของกันและกัน มันคุ้มค่ากับการรอคอยของคุณอย่างแน่นอน ต่อจากนี้ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันจะจบลงเอยกันอย่าง happy ending พวกคุณจะมีความสุขความสบายอกสบายใจชีวิตคู่ของพวกคุณสองคนอ่ะจะมีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆอยู่ด้วยกันอ่ะจะสนับสนุนกันจะเกื้อหนุนจะดวงชะตาของกันและกันจะมีแต่ความมั่งคงมั่งคั่งร่ำรวยอีกต่างหากนั่นแหละนะ ไม่ว่ายังไงแล้วพวกคุณจะเป็นความสุขของกันและกันอยู่เคียงข้างกันไม่จากกันไปไหนอย่างแน่นอนเราจะไปถามไพ่ขอให้ไพ่ออราเคิลแนะนำแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนคะ New Love พวกคุณสองคนจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเป็นคนรักที่ดีที่สุดของกันและกันกลับมารักกันครั้งนี้มันจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นที่มันมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆ คุณสามารถขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณได้นะท่านคอยช่วยเหลือคุ้มครองคุณอยู่ ความสัมพันธ์นี้มีอุปสรรคปัญหามากมายหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณได้จัดการแก้ไขก็ตามแต่คนคนนี้แหละเขาคือคู่ชีวิตของคุณคุณก็คือคู่ชีวิตของเขาที่จะอยู่ครองคู่เคียงข้างกันตลอดไปจนแก่เฒ่าเลยแหละนะ Blessing พรอันประเสริฐกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว Empowerment ขึ้นมาอีกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังทำที่คุณมีความปรารถนามีความต้องการมันอยู่ตอนนี้คุณเชื่อมั่นได้เลยคุณประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนแล้วมันใกล้ถึงเวลาของคุณแล้วด้วย ขอให้คุณมีความตั้งอกตั้งใจอย่าได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆและสิ่งนั้นมันจะนำพาความสุขความสำเร็จมาให้กับคุณ นี่ไงพวกคุณมาตื่นรู้ทางจิตวิญญาณพวกคุณสองคนมาเพื่อเป็นครูสอนกันและกันจริงๆนั่นแหละ นี่ไง อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อให้คุณได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ และมันก็ทำให้พวกคุณสองคนค้นพบรักแท้ของพวกคุณอีกด้วย มีความยืดหยุ่นเดินทางสายกลางและชีวิตของคุณจะเบาสบายมีแต่ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น พีค จริงๆแล้วตัวคุณมาเพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวเอง แล้วรวมไปถึงศักยภาพทางจิตวิญญาณของคุณอีกด้วย passion กลับมารักกันครั้งนี้มันจะมีแรงดึงดูดต่อกันและกันมหาศาลมากๆพวกคุณจะอยู่ครองคู่เคียงข้างกันจะมีแต่ความพิศวาสลุ่มหลงหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวกันและกันหนักมากไม่จากกันไปไหนแล้ว Retreat ที่ผ่านมาน่าจะเป็นช่วงเวลาที่พวกคุณสองคนได้ยุติความสัมพันธ์กันไปเดินหันหลังจากกันไปตัดขาดกันไปนั่นแหละแต่ต่อจากนี้มันจะมีการวนกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันเพราะพวกคุณเป็นคู่ที่จะกลับมาแต่งงานอยู่เคียงข้างครองคู่กันตลอดไปจนแก่เฒ่าไม่ว่ายังไงแล้วพวกคุณจะได้กลับมาอยู่ครองคู่เคียงข้างกันใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขตามรูปแบบที่พวกคุณต้องการ คนคนนี้เป็นคนรักเก่าเป็นเนื้อคู่คุณตั้งแต่อดีตชาติเลยนะพวกคุณจะได้วนกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันไม่ว่าชาติภพนี้พวกคุณก็จะได้กลับมาครองคู่อยู่เคียงข้างกันอีก ความสัมพันธ์เนี้ยจะไม่แยกจากกันไปไหนอย่างแน่นอนจะไม่มีอุปสรรคปัญหาเรื่องราวร้ายๆเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของพวกคุณและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนี่แหละนะทั้งหมดนี้คือเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาพวกคุณเป็นเนื้อคู่กันเนื้อคู่ที่จะอยู่ครองคู่เคียงข้างกันตลอดไปจนแก่เฒ่าไม่จากกันไปไหนอย่างแน่นอนอยู่ด้วยกันจะมีแต่ความพิศวาสหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวกันและกันหนักมากคุณจะถูกดูแลเอาอกเอาใจเป็นอย่างดีคุณจะถูกรักมากมายเลยแหละนะขอบคุณนะคะสุขสมหวังในความรักมีความสุขในชีวิตสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสวัสดีค่ะ